อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นสีที่เราจะต้องใช้นะคะ จะมีประมาณนี้ จิ๊บจะใช้เป็นตัวสี สีเหลืองของ Collection Full Makeup นะคะ จะเป็นแบบสีแบบกึ่งไซรัปนะคะ แล้วก็ตัวสีฟ้านีออนนี่นะคะ แล้วก็เป็นอาจีรังจีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ของอลิซาเบธสีมิลกี้
อาจิรันนี
อาจีรังยีอ่ะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลง คือหรือถ้าใครมีตัวโซพุงนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่เหมือนแบบว่าโซพุงเขาจะจะเลิกผลิตแล้ว เขาจะเปลี่ยนมาเป็นคอนี้แทน
อืม
ก็มาปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ
โซพงขายออกฉันไม่อยากเลย
อันนี้เราทาแบบให้ทั่วทั้งเล็บนะคะ บางๆ อันนี้ทาแค่วันโค้ดนะคะ หนึ่ง หนึ่งโค้ดพอ แล้วก็อบ หกสิบ วินาทีค่ะ อันนี้สี สีนู ไอ้สีมิลกี้นะคะ เอ็น ยู แปดหนึ่งเก้า จิ๊บมีไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมสีขาวด้วยนิดนึงนะคะ ตรงนี้
มันเอาโซพุงมาทำจันบองยังไม่รู้จะใช้อะไรเอามาก่อนเอามาก่อน
อ่า ชั้นแรกอันนี้ที่เราจะทาตัว แอดออน นะคะ ลงไปแล้วนะคะ อบเสร็จมาเราจะใช้พู่กันตัวเดิมเลย พระเอกของเราวันนี้นะคะ แล้วเราก็
เดี๋ยวรอดูมัน
ไล่สีนะคะ ค่อยๆไล่ลงมาตักสีมา ใช้การแท็บเหมือนกันค่ะ กด แต่อันนี้ค่ะลากได้ ค่อยๆลากลงมานะคะ เบาๆแล้วก็ใช้สีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีมิลกี้
อืมมันดูแบบมันปังทางแบบสามคลิปเลยหายใจเลยอะหายใจเลยอยู่บนตัว
เราใช้แบบปลาย แค่ปลายนะคะ ช่วงปลายจิ๊บจะไม่ลง จิ๊บจะไม่ลงทั้งแปรงอย่างนี้ จิ๊บจะใช้แค่ปลาย
อืม
ในการเกลี่ยนะคะ
ลง
ไม่ได้ลง mixing ค่ะ ใช้ ใช้สีกับสีเกลี่ยกันเอง อันนี้ได้ ได้แบบนี้นะคะ จิ๊บอบ หกสิบ วิค่ะ เข้าเครื่องอบเลย แล้วก็อันเนี้ยค่ะที่จิ๊บให้เลือก เลือกใช้สีที่เป็นแนวโทน mood syrup หรือโทนที่มันใสๆอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเราอยากให้เห็นประกาย shimmer ตัว add-on ที่เราทาไปใน coat แรก ให้เหมือนเป็นแบบเวลาแบบประกายท้องฟ้า เวลาเรามองท้องฟ้ายามเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วชั้นที่สองนะคะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็เวลาเราไล่ลงมาค่ะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องแบบ โอ้โห ตรงเป๊ะเท่ากันสองฝั่ง จะต้องแบบวางเส้นขนาดมาให้ตรง ไม่ ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ เราไม่ต้องแบบซีเรียสขนาดนั้น
สวยจริงเหรอ มีลงน้ำเงินอ่ะ
ได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ จิ๊บก็จะอบนะคะ อ่า อันนี้คืออบเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันยินดีค่ะ อันนี้เราจะเห็นเป็นเหมือนเส้นคลื่น เส้นคลื่นหรือเส้นปุยเมฆอันนี้ค่ะ ถ้าใครไม่มีสีอิงค์ เราสามารถ apply ในการใช้ cleanser ของตัว Gellyfit อย่างเงี้ยค่ะ มาผสมกับสีขาว ทำให้มันฟุ้งได้เช่นกัน อันนี้จิ๊บก็จะใช้พู่กันนะคะ จุ่ม cleanser
เดียว
แล้วก็มาผสมกับสีขาว
คือเขา ไม่ออกเลย
แล้วเราก็ใช้เทคนิคการเทคนิคที่สองที่เราตวัดพู่กันลากพู่กันขึ้น ให้เหมือนมันเป็นริ้ว เป็นริ้วของเส้นคลื่น เป็นริ้วของก้อนเมฆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นริ้วอย่างนี้ แล้วเราก็อบ หกสิบ วิค่ะ อ่ะ พออบออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ค่ะเราก็จะใช้ตัว Clear Fit ในการโค้ดงานก่อนหนึ่งรอบนะคะ
คนเกิน แบบมันได้มันไม่เป็น
ตัว Clear Fit เรียบร้อยแล้วนะคะ จิ๊บก็จะมาลง top นะคะ เพื่อจบงาน
ลายสามง่ายสุดค่ะ
จริงปะได้สามง่ายสุดเหรอ
ไม่จริง ประชด
พี่ลงตรงกลางแล้วไงนะคะ
แล้วก็อบได้เลยค่ะ blend blend แล้วก็อบได้เลย ไม่ไม่ต้องลงเยอะนะคะ
ไม่หนูลงขี้ร้อนแรง
โอเค อันนี้ก็จะเป็นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันอันนี้เราเขาก็จะมีประกายแบบอย่างที่จิ๊บบอกว่า shimmer ของตัว add on ที่เราใส่ไป
สวยอ่ะ
โอเค ทำได้เลยครับฮะ